ด้วยลิลลี่ ulti แล้วผมแล้วเราตามด้วยลิลลี่ ulti โบรอสอีกทีนึงปุ๊บนายก อ่ากราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Man กับลุงดินอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะวันหยุดนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราเอาลิลลี่ของเรานะครับไป ตบโบลอสกันดีกว่านะครับก็ไม่ได้ตบมานานละจริงๆตบแต่กิริวนะครับวันนี้จะมาลองดูว่าไอ้ลิลลี่ของเราเนี่ยมันจะทำ damage ให้กับโบลอสเนี่ยได้ขนาดไหน นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับนี่คือหน้าตาของทีมนะครับที่ใช้ในวันนี้นะครับมีฟูกิลิลลี่กาโร่แทงท็อปมันเตอร์ลิลลินและซอมบี้แมนครับผมนะไปลุยกันเลยครับผม นะจัดไปครับน้องๆนะครับ สวยเปิดมาให้ฟูกิเปิดก่อนนะครับด้วย ulti เลยอ้าวกดผิดอีกโอ้ my god นะครับเราใช้ skill หนึ่งครับผมใส่ไปที่โบรอสนะครับแล้วให้กาโร่ ulti ครับผมนะ ปล่อยมัดตุ๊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 โดนไปทั้งหมดล้านเจ็ดนะครับแล้วตามด้วยแทงท็อปมาสเตอร์ครับผมนะ ulti ไปตรงกลางเลยครับผมเพื่อสร้างโล่กับเพื่อนผมป้างป้างสองล้านห้าครับผมสวยมากครับผมจังหวะนี้ให้เลลินระฆังสามท่อนไปตรงกลางครับผมติดกระดูกหางสีแดงแล้วตามด้วยลิลลี่ ulti เลยครับผมแล้วใส่ไปสามล้านห้าครับผมว้าวใช้ไร่ใช้ไร่นะครับแล้วโบรอสเตะกลับมาครับผมแต่ทีมเรายังอึดถึกทนนะครับจังหวะนี้เราให้ฟูบุกิ ulti ไปแล้วผมพายุนายกสี่ล้านหนึ่งครับผมแล้วตามด้วยซอมบี้แมน skill หนึ่งก็พอครับผมนะแล้วให้กาโร่ปล่อยหมัดครับผมด้วย ulti ของเขานะครับ ulti เลยโป๊ะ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 โป๊ะโดนไปสองล้านหนึ่งครับผมแล้วให้แทงท็อปมาเตอร์กลางโล่อีกหนึ่งครั้งครับผมนะจัดไปครับผมโป้งโป้งเข้าไปอีกสองล้านห้าครับผมแล้วจังหวะนี้ใส่หมัดระฆังสามท่อนไปตรงกลางที่ห้าแสนผมแล้วตามด้วยลิลลี่ ulti โบรอสอีกทีนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บปังสามล้านแปดครับผมเอาดิ ต้องสี่ล้านดิต้องถึงต้องถึงมันต้องถึงนะครับวันนี้นะบอกเลยนะฮะลิลลี่เนี่ยที่พี่ไปลองมานะครับเหมือนเหมือนเมื่อได้ ulti ต่อมันจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับก็ยังอยู่ในช่วงวิจัยอยู่นะสำหรับลิลลี่นะครับแต่ถามว่าโหดไหมโหดครับชอบมากแล้ว ulti ไปแล้วผมพายุนายกสี่ล้านหนึ่งแสนนะครับแล้วจังหวะนี้ให้ซอมบี้แมนตีธรรมดาไปครับผมแล้วตามด้วยกาโร่ครับผมปล่อยลูกเตะไปโจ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 โดนไปทั้งหมดสองล้านหนึ่งแสนครับผมและให้แทงท็อปมาสเตอร์ ulti ไปที่ตรงกลางเหมือนเดิมครับผมนะแทงท็อปโอบรัดตึ้มสองล้านห้าครับผมโอบรัดเหมือนกันสวยอยู่ครับให้ลินลินตีไปที่ตรงกลางครับผมและให้ลิลลี่ ulti เหมือนเดิมนะครับ ด้วยกระบองสามท่อนปังปังสามล้านเก้าเห็นไหมมันแรงขึ้นเรื่อยๆเว้ยทุกคนมันแรงขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะไม่ได้โกหกนะครับมันแรงขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับแล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามโบรอสจะได้ ulti มานะครับดูซิเราจะรอดหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ulti มาแล้วผมสำหรับโบรอสครับผม ปุ้ม ยังรอดกันอยู่ยังรอดกันอยู่ใช้ไล่ใช้ไล่แล้วตามด้วยฟูบุกิครับพายุนาย
เมื่อวานทีแล้วโมโหนะ
กสี่ล้านเหมือนกันครับผมสวยครับแล้วซอมบี้แมน ulti ไปเลยครับจังหวะนี้พลังงานเหลือใช้เติมเข้าไปอีกล้านสามครับผมโอ้โหฮิวแข็งๆเลยครับผมแล้วจังหวะนี้เก็บแถวหลังไปก่อนเลยครับผมนะโบเข้าไปครับสวยงามครับผมแต่ยังไม่ตายครับผมแล้วให้แทงท็อปครับผมแทงท็อปทำอะไรดีแทงท็อปทำอะไรดีแทงท็อปต่อยธรรมดาครับโป๊เข้าไปครับเพราะจังหวะต่อไปไม่มีอะไรมากครับผมแล้วให้ลิลลิตระฆังสามท่อนไปแล้วตามด้วยลิลลี่ครับผม ulti มาเลยปุ๊บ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 ปังสี่ล้านเห็นไหมมันแรงขึ้นเรื่อยๆทุกคนมันแรงขึ้นเรื่อยๆพี่บอกแล้วว่ามันแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว turn ต่อไปเราอาจจะต้องฮิวกันหน่อยนะครับเพราะว่าโดนหนักกันเหลือเกินนะครับจังหวะนี้เราให้ฟูบุกิพายุนายกไปก่อนแล้วครับนาย
Đã thì.
กสวยครับผมสองล้านเจ็ดครับผมนะเบาๆไปก่อนแล้วให้จังหวะนี้ซอมบี้แมนยิงธรรมดาเหรอทำว่าแมนฮิวไปเลยก็ได้ครับจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับเราต้องรักษาทีมเราไว้ก่อนครับใน turn นี้นะครับโอเคเผื่อเผื่อโบรอมันจะเตะเราแล้วเราไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้ต้องให้แทงท็อปกลางโร่แล้วก็ให้ลินลินฮิวนะครับดูซิเราจะยื้อได้ไหมครับผมนะถ้ายื้อได้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวยื้อลองลองยื้อดูก่อนครับแล้วตามด้วยหมัดระฆังสามท่อนโป้ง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 บึ้มโอเคฮิวขึ้นมาเยอะอยู่นะครับจะรอดไหมนะจะรอดเดี๋ยวตีธรรมดาครับโป๊ะโป๊ะตีธรรมดาเก้าแสนนะครับน้องๆ <laughs> เอาเรื่องครับจังหวะนี้โบรอสมาแล้วผมสำหรับลูกเตะราชันแบบอัปเกรดของเขาโบะโบะ บึ้มโอ้โหลิลลี่ของพี่ ไม่นะลิลลี่ <laughs> ลิลลี่ตายว่ะโอเคไม่เป็นไรผมเรายังเรายังรอดอยู่นะครับแล้วจังหวะนี้ใช้ไปเลยครับพายุนายกโดนเป็นสองล้านหกนะครับสวยอยู่แล้วให้อันนี้ยิงธรรมดาแล้วผมสำหรับซอมบี้แมนแล้วให้การโร ulti แล้วผมจังหวะนี้โปโปโปโจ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  เอาดิอ่าไล่แดงท็อปกลางโร่ไปครับผมนะจังหวะนี้ต้องยื้อชีวิตตัวเองต่อไปครับผมนะโอ้โห เอาเรื่องจัดๆแล้วมาแล้วครับผมสำหรับแมวชากาดนะฮะอือแล้วโกเดบาสก็ตามมาสวยเลยจังหวะนี้แล้วโบลอสก็ต่อยมาอีกแดงท็อปมาสเตอร์หายไปจากโลกใบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้ฟูบุกิครับผมต้อง ulti แล้วผมสำหรับพายุนายกโดนเป็นสามล้านสามแสนครับผมโกริบาสได้หายไปจากโลกใบนี้แล้วนะครับจังหวะนี้เราฮิวเลยครับผมด้วย ulti ของซอมบี้แมนร้านสามเสียนครับผมสวยอยู่แล้วให้การโร ulti ต่อเลยครับผมสำหรับปล่อยเตะปล่อยหมัดโจโจโจโดนอีกหนึ่งล้านสองแสนครับผมนะโอ้โหเมลชักกะนี้อยู่ได้ยาวๆเลยครับผมและจังหวะนี้ครับผมโบรอสจะใช้ลูกเตะอ้าวโอเคครับลูกเตะราชันตูมยังไม่ตายครับจังหวะนี้ฟูบุกิยังยืนแบบยืนแบบมองหน้าโบรอสทำอะไรของนายเนอะทำไมมันเบาอย่างนี้เรา ulti ไปเลยครับพายุนายกอีกหนึ่งล้านครับผมโอ้ยวันนี้ตอนพี่แม่ skill หนึ่งเลยครับผมแล้วให้การโร่ปล่อยหมัดปล่อยเตะลูกเตะไปเลยครับผมปั๊บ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 ปังเอาดิ ต่อยมาสวยอยู่นะครับแล้วจังหวะนี้ฟูบุกิครับผมต้องเอาแล้วผมพายุนายกโดมอีกหนึ่งล้านห้าแสนเอาดิไม่มีใครยอมใครแล้วจังหวะนี้ซอมบี้แมนฮิวแล้วผมปึ้งปรึ้งสวยครับผมสวยงามจริงๆครับโดนไปทั้งหมดหนึ่งล้านสี่แสนแล้วลูกเออไม่ใช่แล้วปล่อยเตะโดยการโร่เฮ้ยโดนอีกเจ็ดแสนแล้วมาเลยครับลูกเตะราชันไม่ตายครับผมฟูกิบอกคันๆนะไม่เจ็บเลยสักนิดแล้วตามด้วยพายุนายกโดนอีกหนึ่งล้านเอาดีอยู่จนจบบอกเลยแล้วจังหวะนี้ ulti ไปเลยครับโดยซอมบี้แมนตูมอีกหนึ่งล้านครับผมนะโอ้โหสุดยอดเลยฟูกิของพี่ยังเลือดเต็มอยู่เลยอะครับโดห้าสิบห้าล้าน เฮ้ยภูมิใจสุดๆเลยโอ้ย เราที่สุดเราก็ตีทะลุห้าสิบห้าล้านแล้วนะครับพี่ไม่ได้เอาโบลอสมาเล่นด้วยเนี่ยถ้าเอาโบลอสมาเล่นอาจจะเยอะกว่านี้นะ <laughs> โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้นะเราก็มาสนุกเฮฮากันในโหมดตีโบรอสนะครับก็ตีทีเดียวได้กล่องทองแล้วนะครับดีใจสุดๆนะครับก็ไม่คิดเลยนะครับว่าลินเล่มันจะตีได้ถึงขนาดสี่ล้านนะฮะก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับนะโอเคครับผมนะก็พอๆ damage พอๆกันเลยนะลิลลี่กับฟูบุกิเนี่ยนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe ให้กับลุงด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะฮะในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนลิลลี่ของลุงตอนนี้ก็พลังลดลงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นเซตป่าเถื่อนโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็ใช้เซตนี้แน่นอนนะครับใช้ไปก่อนนะครับของดีนะฮะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดีมากแต่ก็โอเคชอบอยู่นะครับนะเดี๋ยวปั้นต่อเดี๋ยวเดี๋ยวพลังสักสองล้านหนึ่ง สองล้านสองกลับมาเนี่ยก็จะดีกว่านี้นะครับตอนนี้ลุงก็ได้ทำเรื่องไม่น่าคาดฝันนะฮะรีการ์ดใบเดียรีจนมันได้ออฟกระจอกกว่าเดิมนะครับตอนนี้ก็นั่งเครียดนะฮะปวดหัวมากๆเลยนะครับตอนนี้ออฟข้างในห่วยแตกมากเดี๋ยวต้องไปหาการ์ดมาใหม่มาเปลี่ยนนะครับโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการตีบอสโบรอสนะครับก็ไม่ได้ตีนานนานตอนนี้ก็ตีทะลุห้าสิบล้านแล้วก็ดีใจนะครับคนอื่นเขาตีกันสี่ห้าร้อยล้านไม่เป็นไรนะฮะเราตีห้าสิบล้านเราก็พอใจแล้วนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปจะเป็นคลิปแรกติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆครับผมภูมิใจไปแล้วครับผมขอบคุณครับ